ได้ครบ สี่ ทีมเป็นที่เรียบร้อยสำหรับศึกฟุตบอลยูโรประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ครับก็จะเป็นทางฝั่งของสเปนเจอกับฝรั่งเศสครับแล้วก็จะเป็นเนเธอร์แลนด์เจอกับทีมชาติอังกฤษนั่นเองครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าสนุกดุเดือดสุดมันแน่นอนอีกสองวันข้างหน้าครับมาลุ้นกันว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศส่วนผลประกอบการเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาของพวกเราอย่างสวิตเซอร์แลนด์บอกได้ไงครับเก้าสิบนาทีไม่แพ้แน่นอนครับก็สดชื่นกันไปยินดีกับสมาชิกหน้าช่องด้วยส่วนพี่น้องในกลุ่มครอบครัวของเราครับก็ต้องบอกว่าสดชื่นเต็มระบบอีกแล้วไล่มาตั้งแต่เจลีกไม่ว่าจะเป็นมาซิตะเชลเวียตรวมไปถึงสายสูง เอช เจ เค เอลชิงกิครับสวิตเซอร์แลนด์และก็โคลอมเบียแค่นั้นยังไม่พอครับชุดโครงการสามมาครบมาเต็มครับยินดีกับสมาชิกพี่น้องในกลุ่มครอบครัวด้วยส่วนตัว วี ไอ พี ที่ผ่านมาครับหกวันไม่มีพลาดครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าสดชื่นเต็มระบบจริงๆใครที่สนใจแนวทางที่มันมีมากกว่าหน้าช่องแบบนี้ครับผมมีให้ในโน้ตกลุ่มทุกวันทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปได้เลยครับสมาชิกใหม่วันนี้เข้ากลุ่มรับเสื้อกีฬาสโมสรเกรดเพลเยอร์เดี๋ยวจะส่งถึงหน้าบ้านแบบฟรีๆโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับผมวันนี้หนึ่งคู่ที่เราจะหยิบยกมาฝากกันครับให้มองไปที่ศึกฟุตบอลนอร์เวย์นั่นเองครับเป็นการพบกันระหว่างโบโดกลิมวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอช เค บานครับก็ต้องบอกว่าบอลคู่นี้ลุ้นจ่าฝูงกันนั่นเองครับโอ้โหถ้าวันนี้ทีมใดทีมหนึ่งสามารถเก็บสามแต้มไปได้การันตียึดจ่าฝูงยาวๆแน่นอนครับส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านโบโดกลิมครับก็ต้องบอกว่าผลงานร้อนแรงต่อเนื่องสามนัดที่ผ่านมาที่ได้เล่นในบ้านเก็บชัยชนะมาได้ทั้งสามนัดครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างโบโดกลิมเองผลงานก็ไม่แพ้ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างโบโดกลิมเลยก็ต้องบอกว่าโอ้โห สามสี่ นัดที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งจะสะดุดเสมอในเกมที่แล้วนี่เองครับโอ้โหและวันนี้ต้องออกมาเยือนทีมอย่างโบโดกลิมที่ขึ้นชื่อเรื่องการเล่นในบ้านวันนี้สื่อต่างประเทศครับยกมาให้เจ้าบ้านอย่างโบโดกลิมดูดีกว่าที่ครึ่งช่วงตัวถ้าไปวัดที่สถิติ head to head การเจอกันแล้วบอลคู่นี้บ้านใครบ้านมันครับโอ้โหถ้าสถิติมันบอกมาขนาดนี้คงไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะไม่ต้องวิเคราะห์อะไรกันมากครับวันนี้ขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างโบโดกลิมครับผมส่วนแนวทางเพิ่มเติมแบบเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัววีชุดโครงการสวยๆวันนี้ครับผมมีให้ในโน้ตกลุ่มอีกเช่นเคยครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยสมาชิกใหม่วันนี้ก็อย่างที่บอกไว้เมื่อต้นคลิปครับเข้ากลุ่มก็รับเสื้อกีฬาสโมสรเกรดเพลเยอร์เดี๋ยวจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านแบบฟรีๆครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ